นาง เอาน้ำมาดิ เหนื่อย <laughs> โอ้โห ไม่ไม่กี้ไม่ได้กรีดที เออ ไป ไป ไปคุยธุระกับเขาอยู่ โอ้ ลืมไปว่าเลขออกนะวันนี้อ่ะโอ้โหยุ่งงานยุ่งเพราะว่าจะมันจะเปิดร้านแล้วอ่ะเนาะ เออ ยุ่ง ไม่ได้กรีดที วันนี้ไม่ได้กรีดที โอ้ย กูอัด กูอัดหนึ่งกับเก้า กูกระทืบเก้า กูอัด กูลูด กูวิ่ง นาง กูบอกไม่ถูก กูจะเป็น กู จุกอะ ว่าเสียงโทรศัพท์โทรกันกิ้งกังกิ้งกังไม่ได้หยุดเลย น้อง น้องน้องในกลุ่มไอ้หวยซองหวยวิ่งอะ กิ้งกังกิ้งกังไม่ได้หยุดเลย ทั้งโทรทั้งอะไรไม่รู้สารพัด ไม่มีเวลารับ โอ้ยเหนื่อย เนี่ยเพิ่งลงรถมา เอาแล้วแล้วมึงเพิ่งมาเหรอ เมื่อเช้ามึงไม่ได้มาเหรอ เรามึงได้เท่าไหร่ โอ้โห กูวิ่ง กูรู้แล้วว่า เพราะว่าเลขงวดนี้มันชนกันไง กูรู้แล้วว่ายังไงเนี่ยมันต้องมา เพราะว่าดับร้อยกับเอ เด่น เด่น เด่นล่างนั้นมันชนกัน แล้วก็ไปทำอีกชุดหนึ่ง มันได้หนึ่งกับศูนย์ใช่ไหมเออ แล้วก็ไปทำ แล้วก็เทียบหลักร้อยไอชุดที่ว่าเราใช้ทำลงอ่าในในกลุ่มหวยซองใช่ไหม ในกลุ่มหวยรัฐบาลไทยนี่ ดับร้อยคือมันได้เจ็ดศูนย์หนึ่ง อ่า กูรู้แล้วว่าเจ็ดนั้นมันดับใช่ไหม กูตัดออก มันจะก็เหลือศูนย์หนึ่งก็ชนกับตรงนี้ใช่ไหม โอ้โห เลขงวดนี้นะเข้าแบบชนิดที่ว่า แต่หกเนี่ยสิ รู้แล้วว่ามันดับชั่วคราวดับล่าง แต่ไม่คิดว่ามันจะขึ้นบนน่ะ ลืม อืมแล้วเมื่อคืนเนี่ยเลขมันส่งมาดึกใช่ไหมถึงก็ไม่มีเวลาได้วิเคราะห์เยอะด้วยน้องๆก็เร่งขอกันถามกันคือคอมเมนต์เข้ามาเยอะขอเลขถึงนี้เวลาวิเคราะห์เราอ่ะมันมีน้อยแล้วไหม ไม่งั้นนะจับใส่นะปังปังปังเลยโอ้สามตัวแตกเลยล่ะ เพราะว่าเรามีหนึ่งกับเก้าแล้วไงมาเลซองแรกงั้น ซองที่ว่าเราเอาของมันทุกครั้งใช่ไหมอ่ะมันส่งมาคือเก้าใช่ไหม อ่าซองแรกอ่ะมันส่งมาอ่า อ่าทุ่มทุ่มสี่สิบอ่าซองที่สอง ซองแรกนั้นส่งมาทุ่มสี่สิบนั้นส่งมาเก้าไหมซองที่สองมันส่งมาหนึ่ง แล้วมันมาชนกับเลขเราอ่ะโอ้ซองที่สองเนี่ยมันมาชนหนึ่งแล้วก็ชนอ่าซองแรกชนเก้ากูกับไอ้ยิกก็ชนกันอยู่แล้วใช่ไหมเก้าอืม แล้วพอซองที่สองมันเนี่ยชนหนึ่งอีกจับมาเทียบกันไอ้ในชุดพิเศษที่ว่าเราทำลงนะอ่าในกลุ่มรัฐบาลหวยรัฐบาลหวยซองเนี่ย โอ้มันชนกันอ่ะโอ้โห กูอัดเท่าแก่เขาสมเขาสารบอกสะเทือนเรือนลั่นกูโทรจนหูกูไหม้หมดเลยเนี่ย <laughs> อุ้ยสามสี่งวดติดแล้วนะมึงโอ้โหได้เยอะอย่างนี้ โอ้พรุ่งนี้ไปทำบุญนะพรุ่งนี้ทำบุญไปทำบุญใหญ่เลยกูไปเห็นแล้วไอ้ที่ไอ้นั่นน่ะ ไอ้อะไรอะ คนลำบากอะเยอะๆนางเยอะมากเลยโอ้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวโทรให้เท่าแกเอาข้าวสารให้สัก สองสามร้อยสอบดิเออเนาะ นะเดี๋ยวไม่พอดีพรุ่งนี้กูหยุดด้วยแหละเดี๋ยวให้เด็กมันขับรถใหญ่ให้ เออเด็กมันว่างกันด้วย เดี๋ยวให้มันไปช่วยยกแจกให้ทีนะ โอ้ สามงวดแล้วที่ว่าเราโอ้โหได้กันล้านกว่าล้านกว่าเนี่ยมึงดูอืม เท่าแก่ข้าวสารบอกแล้วว่าเดี๋ยวถ้าไปทำนั้นบอกแกด้วยแกจะให้ฝากเราไปทำด้วยนะโอ้ บู เอาตายแล้วกูลืมไปว่ากูอัดคลิปอยู่อีนางเอ้ยเดี๋ยว เอาแล้วฮานอยออกเลยวะน่ะ กูไม่ได้สนใจเลยฮานมฮานอย <laughs> เดี๋ยว โอ้โหตายแล้ว เหนื่อย ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนเป็นยังไงกันมั่งเนาะ วันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าทอป้าวันพารวยสองอีกแล้วนะคะเป็นยังไงกันมั่งเนาะน้องๆสายวิ่งสายลูดสายกระทืบสายสารพัดสายเป็นยังไงกันมั่งเนาะ ป้าวันเนี่ยจุกแบงค์พันจนพูดไม่ออกแล้วค่ะ เนี่ยน้องๆดูจ้ะ เห็นไหมคะ โนเลขซองมาเลที่ส่งมาคือเก้าอันนี้ซองแรกอ๋อป้าวันก็ต้องขอแจ้งให้น้องๆทราบก่อนนะเนาะเพราะว่าตอนนี้คือป้าวันนั้น อ่าได้ได้อ่า รับสองสองซองค่ะป้าวันที่ป้าวันเคยคุยให้น้องๆฟังอ่ะเนาะว่าป้าวันเคยเข้าไปดูแล้ว ว่าป้าวันจะเอาอีกซองหนึ่งคือจะเอามาจับใส่คู่กันน่ะเนาะเออมันก็มาคู่กันจริงๆแฮะแต่ว่ามันมาคู่หน้า <laughs> มันไม่มาคู่หลังให้เรานี่โอ้เลยจัด เนาะก็ซองแรกที่ว่าเราถูกกันสนั่นหวั่นไหวทุกงวดก็คือส่งมาซองแรกก็คือเก้านะคะ คือเก้าค่ะซองที่สองเนี่ยส่งมาคือหนึ่งค่ะป้าวันนี่เอามาเทียบดูแล้วใช่ไหมป้าวันคิดว่าเออหนึ่งเนี่ยมันคงจะลงล่างเพราะว่ามันไปชนสูตรล่างของป้าวันด้วยแล้วก็เนี่ยเห็นไหมน้องๆเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เห็นไหมมันไปชนเลขเด่นล่างป้าวันคือหนึ่งเนาะแต่ทีนี้มันดันมาสองเนี่ยสิโอ้โหนี่เนี่ยเนาะถ้าจับใส่กันก็เป๊ะเลยเนาะ เนี่ย อันนี้เลขเด่นสรุปเนี่ย สรุปเด่นตัวจับศูนย์กับสองเนี่ยอันนี้ก็เด่นล่างแฮะ เนี่ยเห็นไหมอันนี้ที่ว่าพวกป้าวันอ่า เทียบเลขกันแล้วเนาะอันนี้คือเทียบเลขกันแล้วเทียบเลขกันเนี่ยเทียบ เพื่อนๆอะไรทุกคนเทียบกับกลุ่มเพื่อนนะเนาะคือได้หนึ่งกับสองนะคะซึ่งจะเอามาจับเนาะอ่าได้หนึ่งกับศูนย์แล้วก็อ่าอันนี้จะเป็นตัวเลขสรุปคือตัวจับทั้งหมดค่ะเนี่ยเนี่ยถ้าน้องๆเก่งอ่ะเนี่ยน้องๆเอามาจับอ่ะเนาะ เนี่ยดึงเก้าเนี่ยที่ป้าวัน ก็น้องหลายๆคนอ่ะเนาะก็ได้ คอมเมนต์มาถามป้าวันป้าวันก็เคยบอกทั้งในคลิปและนอกคลิปอ่ะเนาะ ก็บอกเวลาถ้าเลขซองป้าวันมาเนี่ยให้จับเลยค่ะให้เอาซองแรกนะคะที่ป้าวันจะเขียนไว้ทุกทุกงวดอะค่ะคือเขียนไว้ว่าเน้นบนกันล่างเนี่ยให้ใช้เลขตัวนี้เลยค่ะนะคะเลขที่ว่าจะเขียนไว้ทุกงวดค่ะเน้นบนกันล่างให้ใช้ตัวนี้เลยค่ะ ให้น้องๆเอามาจับกับเลขสรุปตรงนี้นะคะเนี่ย คือจะมาทุกงวดเลยเนี่ยมาทุกงวดเลย นะคะมาทุกงวดเลย แต่ไอ้เลขตัวชนเนี่ยที่เราจับชนเห็นไหมก็มาหกก็ดูดอกโอ้ยเนี่ยเห็นไหมน้องๆเนี่ยเห็นไหมป้าวันเนี่ยเขียนติดคัดเด่นชนกันได้แปดหกห้าเห็นไหม ทีนี้ป้าวันเนี่ย คือยังไงเลขมันส่งมาดึกเกินอ่ะเนาะเพราะว่าช่วงถ้าไม่ใช่เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเลขมันจะส่งมาดึกพอเลขส่งมาดึกแล้วเมื่อคืนเนี่ยน้องๆก็ คอมเมนต์มาถามเลขเยอะเนาะป้าวันก็เออเป็นห่วงว่าเออน้องๆจะรอกันไหมอะไรกันไหมถึงป้าวันก็รีบอ่ะ พอป้าวันรีบแล้วเนี่ยมันก็จะหลุดประมาณนี้อะค่ะนะคะแต่ถ้าป้าวันไม่รีบนะป้าวันค่อยๆจับนะค่อยๆคิดค่อยๆคำนวณนะรับรองแบบไหนมีได้จับสองตัวให้เห็นแน่ทีนี้ป้าวันรีบป้าวันไม่ได้วิเคราะห์วิอะไรเลยซึ่งอันเนี้ยป้าวันก็จะเขียนติดไว้หมดแล้วเนาะ ป้าวันก็ไม่ได้มาเช็คดูรู้ไหมอันเนี้ยอันเนี้ยซึ่งป้าวันลืมจริงๆนี่ป้าวันไม่ได้มาเช็คดูเลยค่ะเนี่ย ไม่ได้ดูเลยพอเลขมาเลมาถึงปั๊บเนี่ยป้าวันก็จับเขียนช่วงบนเลยใส่ป้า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 ลงไปอืมก็ประมาณเนี้ย อืมเพราะว่าน้องๆคอมเมนต์เข้ามาเยอะอะเนาะอืมก็ไม่เป็นไรเนาะยังไงก็ค่อยงวดหน้านะคะยังไงก็งวดหน้านี้น้องๆอ่ะไม่ต้องรีบอ่ะนะคะเพราะว่า ป้าวันเนี่ยเคยบอกไปหลายคลิปแล้วเวลาเลขซองป้าวันมาจากมาเลเนี่ยน้องๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะอั้นจะอะไรนะคะ เลขเนี่ยไม่มีอั้นค่ะนะคะเพราะว่ามันไม่เคยชนเลขดังหรือเลขอั้นเลยถ้าป้าวันมีเวลาหรือป้าวันมีเวลาที่ว่าได้วิเคราะห์สักนิดเนี่ยน้องๆเนี่ยแบบในงวดนี้ได้สองตัวแน่นอนเพราะเนี่ยเห็นไหมป้าวันก็เขียนบอกไว้แล้วเนี่ยป้าวันคัดเด่นชนกัน เนี่ยได้แปดได้หกได้ห้าซึ่งป้าวันคัดออกมาแล้ว ทีนี้พอป้าวันมาดูคอมเมนต์โอ้ปิ้งปังปิ้งปังปิ้งปังป้าวันไม่มีสมาธิแล้วค่ะเวลาป้าวันทำเลขเนี่ยป้าวันต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมากเลยอ่ะก็ไม่เป็นไรเนาะอย่างน้อยๆแล้วก็ได้วิ่งได้ค่ากับข้าวค่าขนมกันเนาะ น้องๆบางคนก็ทักไลน์มาบอกป้าวันป้าผมวิ่งเก้าตัวเดียว สองพัน บนอย่างเดียวป้าป้าวันก็ขอแสดงความดีใจด้วยเนาะ ก็น้องๆหลายๆคนก็คอมเมนต์มาบอกป้าหนูวิ่งห้าร้อยมั่ง อ่าหนูวิ่งพันมั่งอะไรมั่งแต่สำหรับป้าวันเนี่ยเก้าเนี่ยซึ่งป้าวันลูดเยอะมาก <coughs> เพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันมาชนเลขป้าวันกับเพื่อนใช่ไหม อ่าอันนี้ก็จะเป็นเลขป้าวันกับเพื่อนนะคะเนี่ยป้าวันจะเขียนไว้เนี่ยเนี่ยเลขของเพื่อนลาฮิมเพราะว่าเพื่อนป้าวันชื่อไอ้ลาฮิมใช่ไหมอ่าเนี่ยเขาได้มาแปดห้าเก้าใช่ไหมอ่าอันนี้เลขของป้าวันเนี่ยป้าวันได้หนึ่งศูนย์เก้าค่ะนะคะงวดนี้ป้าวันทำเลขเด่นทั้งหมดนะซึ่งป้าวันก็ได้จับได้คัดได้จับชนคัดแบบสองร้อยกว่าชุดอะคือคัดออกมาก็จะเหลือเลขประมาณอยู่แค่นี้พอป้าวันมาจับชนกันกับเพื่อนคือได้เก้าแล้วอะได้เก้าเนี่ยคือซึ่งป้าวันเนี่ยป้าวันจะเขียนติดไว้หมดแล้วคือป้าวันเนี่ย <coughs> ตรงนี้อันนี้ก็ จะเป็นเลขสรุป กับกลุ่มเพื่อนๆยี่สิบเอ็ดคนเนี่ยคือเอามาจับมาเทียบมาชนอะไรกันหมดแล้วคัดออกมาก็จะได้คือหนึ่งศูนย์ค่ะแต่ก็ไม่รู้นะว่าระหว่างหนึ่งกับศูนย์เนี่ยเขาจะมาบนหรือมาล่างก็ไม่รู้ค่ะ พออ่าอันเนี้ยคือดับร้อยป้าวันดับร้อยป้าวันนี่ถ้าน้องๆที่ตามป้าวันใหม่ก็คงยังไม่รู้เนาะ ดับร้อยป้าวันเนี่ย ส่วนมากเนี่ยถ้าดับแล้วเนี่ยบางครั้งก็แต่ส่วนมากเขาจะมาล่างอะค่ะส่วนมากจะมาล่างค่ะนะคะแล้วมางวดนี้ก็เหมือนอย่างที่ป้าวันได้ลงคลิปไปเนาะว่าอ่าดับร้อยป้าวันกับเด่นล่างเนี่ยคือเลขชนกันนะคะเนี่ยคือชนกันจริงๆซึ่งเขาก็มาจริงๆนะคะซึ่งเขาก็มาจริงๆพอดีเนี่ยสองเนี่ยพอป้าวันมาทำเลขดับใช่ไหมอ่าสองดับชั่วคราวหกนี่จริงๆเขาดับชั่วคราวนะ ทีนี้ป้าวันนั้นไปเขียนผิดป้าวันก็เลยเออขี้เกียจลบนั้นเพราะป้าวันได้ใส่เลขเด่นไว้ตรงนี้แล้วใช่ไหมเนี่ยป้าวันจับชนแล้วก็คือได้ตรงนี้ใช่ไหมอืมป้าวันก็เลยไม่ได้ลบนั้นไม่ได้ไม่ได้เอามาใส่ตรงนี้ว่าเออดับชั่วคราวเนาะ ซึ่งป้าวันก็เขียนติดไว้นะถ้าชนเด่นให้เก็บไว้เห็นไหมคะเนี่ยป้าวันจะเขียนบอกหมดเลย เนี่ยเลขดับป้าวันถ้าชนเด่นให้เก็บไว้ซึ่งมันก็ชนเลขเด่นป้าวันเห็นไหมชนเด่นชนเด่นเห็นไหมคะชนเด่นชนเด่นชนเด่น ชนเด่นหมดเลยเนี่ยป้าวันก็จะเขียนไว้อย่างนี้ให้ทุกงวดอ่ะเนาะเหมือนน้องๆที่ว่าเพิ่งเข้ามาติดตามป้าวันใหม่ก็อาจจะยังไม่รู้อ่ะเนาะยังไงก็น้องๆค่อยศึกษาดูอันไหนที่ไม่เข้าใจก็ให้คอมเมนต์มาถามป้าวันน่ะนะคะ ก็มีน้องหลายๆคนน่ะเนาะก็คอมเมนต์มาถามป้าวันเพื่อการตัดสินใจป้าวันครับ อ่าผมจะวิ่งตัวเดียวจะอัดตัวไหนดีซึ่งป้าวันก็ได้บอกน้องเข้าไปเนาะว่าสำหรับป้าวันเนี่ยป้าวันเนี่ย อัดทั้งหนึ่งและเก้าค่ะ แต่ป้าวันก็ได้แนะนำน้องเข้าไปเนาะให้อัดเก้าตัวเดียวถ้าจะวิ่งก็ซึ่งก็มาเก้าจริงๆหนึ่งก็มาแต่ว่า หนึ่ง หนึ่งกับเก้าเนี่ยป้าวันเนี่ยไม่ได้เปิดดู YouTube เพราะว่าป้าวันยุ่งที่ว่าป้าวันจะเปิดร้านอยู่เนาะ ไม่ได้เข้าไปดูพอป้าวันส่งเลขให้น้องๆแล้วเนี่ยเมื่อเช้านี่มีเวลาว่างนี่ป้าวันเข้าไปดูโอ้โหดังมากเลยป้าวันคิดแล้วว่าเขาต้องไม่มาด้วยกันแน่เลย จริงๆด้วยหนึ่งหนีไปอยู่หลักร้อยแต่ก็โอเคซึ่งเราก็ อ่า ได้กันไปก็มีน้องๆหลายๆคนนะเนาะที่ว่า อ่าคอมเมนต์มาบอกป้าวันว่าได้เลขวิ่งเยอะยังน้องๆในกลุ่มหวยรวมหวยต่างประเทศนะคะอย่าดราม่านะคะเพราะว่าอันเนี้ยที่ป้าวันเอาออกมาที่ YouTube เนี่ย เอาออกมาอ่าชุดนี้เนี่ยคือจะเป็นชุดหวยซองของอ่ารัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะไม่ใช่อ่าไม่ใช่หวยรวมนะคะเพราะอันนี้สิบห้าวันถึงจะมีครั้งสิบห้าวันหนึ่งครั้งนะคะอันนี้จะเป็นกลุ่มหวยของรัฐบาลเท่านั้นถ้าน้องๆคนไหนที่อยู่ในตรงไหนอะไรก็นี่ถ้าสนใจจะเอาแต่เลขรัฐบาลอย่างเดียวจะเอาแม่นยำแบบนี้ ก็ให้เข้าอ่ากลุ่มอ่าหวยซองนะคะ อ่าเพราะว่ากลุ่ม อ่า กลุ่มหวยรวมเนี่ยป้าวันถือว่าป้าวันเนี่ยให้ คือถูกฮานอยกันทุกงวดอ่ะถูกทุกวันอ่ะอืมคือได้ฮานอยกันทุกวันแล้วอ่ะ เออนะ ก็อันนี้น้องๆเนี่ยน้องๆเขาเนี่ยเขาอยู่เนี่ย สิบห้าวันอ่ะเขาได้ครั้งเดียวซึ่งป้าจะให้ป้าวันเป็นเน้นลงกลุ่มหวยรวมเนี่ยมันก็ จะเอาไอ้นี้ไปลงให้กลุ่มหวยรวมเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ค่ะนะคะเพราะว่าเลขซองพวกเนี้ยคือป้าวันก็ซื้อมาซื้อมาเสร็จแล้วพวกป้าวันก็จะเอามาแชร์กันกับน้องๆแชร์หารดูว่าถ้าเราเสียคนละสามร้อยเนี่ยเราจะต้องรับกี่คนนะคะซึ่งเราจะหารแชร์เท่าๆกันหมดไม่มีคำว่าเออคนนั้นมากคนนี้น้อยพอถ้าเต็มปั๊บแล้วเนี่ยป้าวันก็จะปิดรับทันทีก็อย่างเช่น อ่า ตั้งแต่ เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อวานน่ะเนาะน้องๆก็ทักไลน์เข้ามาเยอะมากเยอะจริงๆนอกจากว่าน้องๆที่อยู่ในกลุ่มอ่าหวยรวมแค่นั้นน่ะที่ป้าวันจะรับอ่ะเพราะว่าป้าวันปิดรับตั้งแต่ อ่า สองวันสองวันแล้วเพราะว่าป้าวันเนี่ยครบตามจำนวนคนแล้วเนาะครบตามจำนวนเงินที่ว่าป้าวันได้นำอ่าไปซื้อเข้ามาแล้วก็เอามาแบ่งปันให้น้องๆอ่ะคือเราครบจับตามจำนวนที่ว่าอ่าป้าวันแบ่งปัน อ่าแชร์กันไม่ใช่แบ่งปันคือแชร์กันออกคนละสามร้อยแล้วอ่ะเนาะ <coughs> ยังไงป้าวันก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆอ่ากลุ่มหวยซองทุกๆคนนะคะถ้าน้องๆคนไหนที่ไม่ได้อ่าก็ไม่เป็นไรงวดหน้าเอาใหม่นะคะ ยังไงก็ ก็สงสารนี่น้องเฮี้ยมน้องเฮี้ยมเหรออืมสองงวดแล้วนะน้องเฮี้ยมซึ่งน้องเขาก็เอาไม่เป็นน่ะเนาะน้องเฮี้ยมคะงวดหน้าเนี่ยถ้าว่าน้องไม่เป็นหรือยังไงเนี่ยก็ให้คอมเมนต์มาหาป้าวันนะคะ ซึ่งตัวป้าวันเองเนี่ยป้าวันก็ได้ส่งเนี่ยศูนย์หนึ่งสองไปให้น้องแล้วป้าวันคิดว่าน้องเป็นนะคะคิดว่าน้องเป็น น้องไม่ได้จับวินเลย โอ้ยสงสารน้องเอาแต่เก้ามาจับอย่างเดียว ซึ่งเลขแค่สี่ตัวเองอะเนี่ย อืมสงสารมากน้องเฮี้ยมสองงวดแล้วน้องเขาไม่ได้ไม่อะไรเลยยังไงก็ป้าวันฝากอะเนาะ น้องเฮี้ยมเนี่ยงวดหน้าเนี่ยถ้าไม่เป็นยังไงเนี่ยไม่ต้องเกรงใจป้าวันให้น้องคอมเมนต์มาหาป้าวันนะคะ เดี๋ยวป้าวันจะจับให้ถ้าน้องจับไม่เป็นน่ะเนาะ เอาค่ะป้าวันก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆกลุ่มหวยซองหวยรัฐบาล ทุกๆคนนะคะก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องๆกลุ่มหวยรวมทุกๆคนนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะก็ค่อยไปเอาคืนกับอ่า ฮานอยลาว มาเลหุ้นซึ่งน้องๆเนี่ยป้าวันก็รู้แล้วแหละว่าน้องๆก็ได้ทั้งหุ้นทั้งอันนี้หลายๆอย่างอ่ะทุกวันน่ะนะคะเอาค่ะป้าวันก็คงจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเนาะก็ยังไงก็ขอให้น้องๆทุกๆคน มีความสุขใช้เงินก่อนเดี๋ยวป้าวันก็จะไปใช้เงินก่อนเพราะว่าป้าวันเองช่วงเนี้ยป้าวันไปเก็บกวาดร้านนะเพราะว่าร้านปิดมาสองปีกว่าแล้วขี้ฝุ่นอะไรก็เยอะ ซึ่งป้าวันก็ใกล้จะเปิดแล้วแหละร้านอ่ะเพราะว่า มาเลเขาเริ่มเข้าแล้วอ่ะเนาะพอมาเลเริ่มเข้าเราก็เริ่มอ่าจะทำมาหากินละเพราะว่าไม่ได้ทำมาหากินมาหลายปีแล้วเนาะ ก็ดูก่อนว่าจะเปิดได้ไหม ก็ส่วนมากเข้ามาตอนนี้ก็จะมีแต่ <coughs> มาเลครอบครัวเนาะ เหมือนมาเลที่ว่ากินเที่ยวอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีอ่ะอืม ป้าวันก็ยังคิดอยู่ถ้าเปิดแล้วเนี่ยมันจะยังไง เนาะยังไงก็ ซึ่งป้าวันอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปให้นะคะยังไงน้องๆก็ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจอยากจะได้แบบนี้ก็เข้ามาค่ะกลุ่มหวยซองนะคะแนวทางหวยซองค่ะแนวทางรัฐบาลไทยหวยซองซึ่งถ้างวดไหนเนี่ยถ้าเลขเขาส่งมาให้ป้าเนี่ยเลขเขาไม่เข้าเขาก็จะคืนเงินให้เราทุกบาททุกสตังค์ซึ่งเราก็เท่ากับว่าเราจับเสือมือเปล่าอ่ะน้องๆบางคนก็กลัวค่ะกลัวว่าเออเนี่ย พอถ้า อ่า เราเสียเงินไปแล้วเนี่ยถ้าไม่ถูกเขาจะคืนเงินเหรอเขาคืนค่ะถ้าเลขสองระหว่างเลขสองตัวของเขานี่ไม่มาแม้แต่ตัวเดียวนะคะคือเขาจะคืนเงินให้เราหมดแต่เนี่ยไอ้ซองที่หนึ่งนี่จะแม่นมากนี่ ที่ส่งมาซองที่หนึ่งเก้านี่แม่นมากนี่ โอ้ยเข้ามาติดต่อยาวกันนานหลายงวดแล้วนะเนี่ยสิบ กับยี่สิบงวดได้แล้วมั้งนี่ ซองที่หนึ่งเลขเก้าที่เขาส่งมาเนี่ยนะคะแม่นมากถ้ามาชนกับพวกป้าวันเนาะ ป้าวันก็ได้บอกแจ้งไปหลายคลิปกับน้องๆแล้วเนาะว่าถ้าเลขซองมาชนกับพวกป้าวันเนี่ยคือให้อัดแบบสะบักสะบอมเลยเนี่ยก็หลายคลิปแล้วเนาะป้าวันแจ้งไปก็อย่างเช่นงวดนี้เหมือนอย่างของป้าวันกับเพื่อนเนาะ เพื่อนลาฮิมอ่ะก็คือชนเก้าเห็นไหมคะเนี่ยเพื่อนลาฮิมเลขของเพื่อน ลาฮิมเลขของป้าวันจับชนกันได้เด่นคือเก้าเลขซองมาเลมาคือเก้าค่ะ นะคะซองที่สองมาก็ชนกับป้าวันคือหนึ่งอ่าแล้วก็มาชนกับอ่าดับร้อยแล้วก็เด่นล่างคือหนึ่งแล้วก็อันนี้จับเลขสรุป ของเพื่อนๆเลขสรุปก็ชนกันอยู่ที่หนึ่งนะคะเนี่ยค่ะเนาะ ยังไงน้องๆที่ว่าเพิ่งติดตามป้าวันใหม่ก็ดูไว้นะคะถ้าว่าเลขเลขของ ของป้ากับเพื่อนลาฮิมเพื่อนป้ามันชื่อไอ้ลาฮิมนะคะเนี่ย อันนี้ของป้าวันจับมาแล้วชนกันแล้วเนี่ยคือได้อย่างนี้ถ้าเลขซองจากมาเลส่งมาเนี่ยชนกันแบบนี้นะให้น้องๆกระทืบแบบชนิดที่ว่าให้ ถล่มทลายไปเลยแบบไหนมีมาให้เห็นแน่นอนกระทืบบนกันล่างเน้นบนกันล่างเพราะเลขของเขาเนี่ยถ้าของพวกป้าวันนี่ก็เหมือนกัน ประมาณสัก เจ็ดงวดหรือแปดงวดเขาจะหลุดลงล่างสักครั้งเหมือนอย่างอ่าเจ็ดงวดแปดงวดเขาจะหลุดลงล่างสักครั้งหนึ่งซึ่งป้าวันก็ให้น้องๆกันไว้ค่ะกันทุนเนาะล่างอ่ะเผื่อเขามาล่างนั้นเนาะ ยังไงก็ เอาใหม่งวดหน้านะคะน้องๆคนไหนที่ไม่ถูกก็เอาใหม่ค่ะงวดหน้านะคะค่ะป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะป้าวันก็ จะออกไปธุระอีกละไม่ว่างเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ